สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการนะครับ ซื้อสินค้าเพื่อรักษาสิทธิ์นะครับผมนะครับ วันนี้นะครับในกระเป๋าผมมียอดอยู่ที่ หกร้อยหกสิบเอ็ด บาทนะครับผมตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะซื้อสินค้ารักษาสิทธิ์ได้นะครับ โดยนะครับผมคลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ ตรงปุ่ม ด้านบนนะครับผมตรงนี้คลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วเราเลือกที่รายการนะครับ บัญชีการสั่งซื้อนะครับนะครับ และเช่นเดิมนะครับ เราก็กดไปที่ปุ่มตรงนี้เช่นเดิมนะครับ จุดสามจุดทางด้านซ้ายมือนะครับผมนะฮะกดเข้าไปนะครับ แล้วเราก็เลือกในเรื่องหมวดหมู่สินค้านะครับ ในหมวดหมู่สินค้านะครับ จะมีสินค้าหลากหลายเลยครับ เห็นไหมครับผมนะเราอยากชอบอะไร ก็เลือกได้นะครับนะครับ หรือว่าสินค้าหมวด cashback นะครับ ผมก็เลือกได้วัตถุมงคลนะครับ ผมตลาดนัดนะครับ สินค้าเกษตรนะครับ บริการต่างๆนะครับ สินค้าทั่วไปโอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับ หรือแม้แต่กระทั่งนะครับผม ในเรื่องของซัมทุคานะครับผมตรงนี้นะครับหมวดสินค้า แต่วันนี้นะครับผมจะมาขออนุญาตซื้อสินค้าในหมวดสินค้า cashback นะครับ วันนี้ผมจะมาในเรื่องสุขภาพความงามนะครับ จะซื้อในเรื่องของสบู่นะครับผม ราคา หกร้อย บาทตรงนี้ครับ เป็น charcoal มี cashback คืนให้ สี่ร้อย นะครับผม ไว้หยิบใส่ตะกร้าครับ หกร้อย เพิ่มไปยังรถเข็นนะครับผม เราสามารถที่จะกดชำระเงินได้เลยนะครับผมเมื่อเราซื้อสินค้าเสร็จนะครับ เรามีเงินอยู่ในรหัสของเรานะครับผมหกร้อยกว่าบาทนะครับ เราก็มาดูนะครับผมซื้อสินค้าราคาหกร้อยบาทค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะครับผมรวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว เมื่อเราดูเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็กดชำระเงินนะครับ เราอ่านข้อมูลเรียบร้อยเสร็จเราก็กดตกลงนะครับผมนะเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับของการสั่งซื้อสินค้านะครับรักษาสิทธิ์นะครับผมตรงนี้ นะครับทีนี้เราก็กลับไปดูหน้าแรกของเรานะครับผม กลับไปดูที่หน้าบัญชีหน้าแรกของเราหน้าแรกนะครับ หน้าแรกเลยนะครับรหัสของเราเข้าสู่ระบบสมาชิกตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับจำนวนเงินตอนนี้เราลดลงไปแล้วนะครับเหลือสิบเอ็ดบาทนะครับผมนะฮะ เราก็ไปดูในรายการนะครับผมในกระเป๋ารายได้เราตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมานะครับผมเห็นไหมครับว่า มีการนะครับผมตรงนี้นะครับ ด้านล่างนะครับมีการสั่งซื้อสินค้านะครับผมตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นยืนยันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมทีนี้ก็รอนะครับสินค้าจะส่งถึงที่หน้าบ้านนะครับผมอันนี้ก็เป็นการสั่งซื้อสินค้ารักษาสิทธิ์นะครับผมทุกคนสามารถเข้าไปเลือกซื้อสินค้าได้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ